สวัสดีค่ะ เอาวันนี้มาพามาชมสวนอ้อย อ้อยแม่ป้า นี่งามบ่จ้า ถืกแดดกรอบเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ และวันนี้ก็มาดูของกินด้วย มาเบิ่งพี่น้องได้ นี่ บักแตงไทย อยู่ใหญ่ๆ สดๆ จากต้น เบิ่งเนี่ย ป้า แม่ป้าลาวลักปลูกบักแตงไว้แต่เหิงแล้วพี่น้อง ว้า เป็นไงคะ มาแตงไทยอันผู้เด็บ นี่หน่อยหนึ่ง ป้า เราเบิ่งหา เราเบิ่ง สุกไป สุกแล้ว ขวนโลดแล้วจ้า นี่นะ แตง นี่ก็น้อยๆ นี่ก็น้อยใหญ่ เอา ใส่เอา นี่ถุง แดดๆ แต่เว้นเที่ยง หาของกินเที่ยง แนวแล้วเที่ยง อันนี้มันตาย มันเสียแล้วเตะ อีเด้หนึ่งแม่ น้องระเบิง มันสุกดู
เอาไว้ก่อน เดี๋ยว
เอาไปนี่เตะ
สุกก่อนนะ เอาไว้ก่อน เอา ทีหลัง
ทีหลังปานนั้นว่ะ มันก็ปลูกบักแตงไว้นำกันคู่กันไข่ เต็มอยู่ บักอื้อก็หลาย บักแตงก็หลาย คนนี้สมัครปลูกก็เราก็เดี๋ยวพู้นล่ะ โคโลเคเลอยู่ในป่าพู้น หน่วยหนึ่งมันสุกอยู่ เอาไปโลด คนสิมาลักเอาเด้ นี่จ้านี่ ปลูกหยังก็ได้กิน ขอให้ลงมือเฮ็ด ได้กินทุกอย่าง ป๊าด บักแตงปลารุ่น ยอดละบ่บักแตงยังตัวเอาบักแตง
เหยียบเขี้ยวมันเสียติดนะ
บ่เหยียบ
นะครับ
ว่า หล่นเองเลยว่ะ อันนี้ดินี่ อยู่ในหนึ่ง สุกแล้ว เอาโลด มันหล่นแล้วนั่นน่ะ
ได้เลยหล่นเลย
เดี๋ยว คนสิบ่ลักเอาติ มันยังมักลักเด้อคน บ่ได้เห็น นี่ก็หล่นไปนี่ อีกจักสองมื้อ เป็นได้กิน ตัวทั้งหลายหน่วยอยู่ โอ้ย เต็มไฮ่นาอยู่ อ้อยก็งาม บักแตงก็งาม อันนี้สุกแล้ว เก็บ แล้วก็ปลูกบ่หลายเด้เนาะเนี่ย จากคู่นั่น ก็มาฮอดสุดคู่นี่ แต่ไปเป็นดกดีแท้ พูดล่ะ บ่ได้เหยียบเด้อ อิหยัง ว่ายังกินบ่ อากาศฮ้อนๆ เขาบอก พยากรณ์บอกทายทำนายทายทักว่าสิตกมื้อนี้ มันสิแม่นจั่งเขาว่าบ่ ถ้าเบิ่งบ่าย ช่วงบ่ายจะมีฝนพะนะ พายุหนัก ทั้งลม ทั้งแรง ทั้งลม ทั้งฝนมาพร้อมกัน บักเห็บก็พร้อมกัน งวดที่แล้วตก พี่น้องเอ้ย บักเห็บหลายขนาดเลย ทั้งๆ ที่ว่า มันบ่เคยเกิดเด้เนาะ บักเห็บมันก็มักหล่นคักหล่นแน่เต็ม ถึงเฮือนลางคนจะว่าสอด บัดนี้ก็สิมีอีกเขาว่า มีบักเห็บพร้อมพะนะ เออ อันนี้บ่ทันได้สุกเด้อนี่เด้อ หน่วยคลอแคลเนี่ยยังไม่ได้สุก ป๊าด สาเบิ่งอ้อยลาว ลาวปลูกอ้อยอยู่ไฮ่นาพี่น้องนี่ ประมาณงานสองงานนี่ล่ะ ไฮ่นาไฮ่เนี่ย ปลูกอะไรก็ได้กิน มะอือลาวยังคักพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บ ทั้งมัน ทั้งหวาน เตรียมไฮ่นาอยู่นิดนึง เอาไปบวชหลายเทื่อแล้ว วันนี้มาสามอ้อยเจ้าของ แดดพุ่มพูพุ่มพู แต่ว่าฮ้อนเป็นตาหน่าย ทรงมีลมอยู่ ผู้แบกถุงปุ๋ย ก็เลยแวะแล้วมาเบิ่งหมากแตงแม่ป้าลาวปลูกไว้ อันนี้บ่ทันได้หล่นขวนพะนะ ย่านบ่เหลือเด้อ ย่านเขาเจ้ามาลักเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ หลายหน่วยอยู่ มันนี่ยังคักนี่ ปลาลำปลาเหลือเห็นบ่นี่ พู้นล่ะ บักแตงนี่มันงามแท้ มันโอ้โหอยู่ แตงไทย ก็แล้วปลูกไว้ยามเหิงเนาะ ปลูกแล้งๆ นี่บ่มีฝนได้นี่ ปลูกถิ่มไว้พะนะ ปลูกทิ้งๆ ไว้ แต่ก็ได้กิน อันนี้ก็ทันได้หล่นสิขนาด นี่พี่น้อง นี่บุงปลา บ่หลายเด้ แต่ว่าหังดก หมากดก มันส่ำนี้ล่ะ ไฮ่นา สุดไฮ่นา เห็นบ่ ขนาดแล้งๆ ยังได้กิน เอา คลิปนี้ส่ำนี้ล่ะ พามาเก็บบักแตง มาสามอ้อยเจ้าของ แล้วมาเบิ่งบักแตงแม่ป้าลาวปลูกไว้ นี่ล่ะก็เลย เฮ้ย นี่ดิ ป้า บักแตงขาว เอาละจ้า คลิปนี้บ่สั้นบ่ยาว บ่ยาวบ่สั้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ฮ้อนคัก ฮ้อนแดด ไปหาแนวกินเที่ยงกันบัดนี้ พุ้น ของอ้อยแล้วเนี่ย อ้อยตุลา กำลังงาม อ้าว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า